กัสทักทายสบบรายบดีพี่น้องเอฟซีทุกคนนี่กำลังจ้าก้ากลางแพร่อ้เป็นเรียบร้อยแล้วก็เห้าขวสิไปเลาะเบื้องมนที่เห่าพอมือเสานี่ยนะทุกคนนะแต่ว่าเห่าลาดตะเวนแล้วแล้วเนาะมันอยู่นั่นดอน,นหอมหอบนั่นนะทุกคนแต่เห่าก็ไปนํำบารบอลแล้วก็ผ่านดอนเบ้าดอนบ้านหน้านาะเพิ่นก็มาหอดมือเสานี่ไปเดี๋ยวจะไปติดตามไปดูกันทุกคนไปเดินทางเลยทุกคน <Okay. S 1> คุณละเนาะทุกคนความด่านพุ่นละเนาะตอนนี้บอดอนกับยางก่อนนะทุกคนบอดอนเล่าบอลยางก่อนเหน่ายางลำหลังนะทุกคนเดี๋ยวบอดดอนสีไปนี่พุ่นเลยทุกคนพระด่านพอนะ เลาพูดบ like> ่าเออจะเป็นลอะคำโวยเต้นเออวันนี้ไปทางเล็กกับไป้แบบนี้ไปแย้ายกันไปคื่ดูหมูนอนอยู่ไม้หักนี่โอเคนุกคนเอามานำไงหมูกะ เอาเลาะเอาไปเบิ้งระบบพร้อมหมู่ทุกคนนะคาดว่ามันมันเออมันมีบอมันเออแต่ว่าเราบ่เห็นหอยมันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แยกย้ายกันไปนะทุกคนนะแยกไปกันไปหายไปหาเลาะเนาะว่าจะมีผู้ใดเจอหรือบ่พี่น้องติดตามมันน้ำกันเด้อไปทุกคนนะทุกคนเอาไปหาเลาะกับไ่เห็นอย่างเนาะทุกคนเนาะอันนี้เอาไปกับบอร์กันนะทุกคนกลับไปหากินข้าวคนทุกคนเนาะ bạn à, quân đây, nè tôi quân điền có lăng. hết càng hết bỏ cây, ừ. càng hết xài ừ. một cây một nó mày thằng múa thằng เอ้ามามาทุกคนกินข้าวกินข้าวข้าวหลายแม่สองตัวพูก่ตอนแล้วชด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 เอ้ามามาทุกคนจอบไก่เลยเนาะเออไก่กระตากเราคอยบุเข้าไปโค่นคอยโค่นะเจี๊ยบเจี๊ยบจำตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะทุกคนปลากระดึนแต่เช้ามาหนิเริ่มข้าวแต่เช้าก็ปั้นข้าวแต่เช้าแล้วก็ไปหาเลาะแต่เช้าทุกคนเลย เด<ไ>ี๋ยวไบง้อหัวชุดเท้ทากับไปหาเลาะคือเก่านะทุกคนนะแต่ว่าเมื่อน,นี้จักสิพอหมู่หรือบ่อฟอสให้ไปเลยนะทุกคนนะเลาะไปเลยนะทุกคนนะทีมงานไปก่อนแล้วก็มีครับตอนนี้คือบรรยากาศเช้าๆนะทุกคนอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคนเริ่มหนาๆวนาๆแล้วทุกคนนะาดวออนี้ ลผลนี่ก็คือสีเมือกและทุกคนเลยยันหม้อตกดอฝนนี่หนาวเลยทุกคนเอ๊ะ ดังอะม่ไม่โดนนะว่าหลบมาแต่วันนี้หลายหลบหลายเตาตอนนี้เว้นมาดนนะ Thank hey. you. ทุกคนเดี๋ยวนี้ค่ะในเสียงปืนทีมงานเน่ากับวิญาก็เน่าเสียงปืนดังเลยทุกคนชงชัยยันทีมงานน้องยิงมูนะทุกคนอันนี้เอากองสีออกจากป่าก็อกไปบึงกนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าจะกี่อยู่จุดใดนะทุกคนว่ามันหกเอากระดานแทบบนป่าทุกคนเลไปบังกลยทุกคนทีมงานน้องยิงมูหรอเปล่าแต่ว่ามูนนี่ยังดุดดุดโถดง ทุกคนมาหาทีมงานกับบเห็นเนาะอันนี้ฮาขอเสเดินทางกลับที่พักเลยนะทุกคนมาเบื่องทีมงานก,นกนนอนเนาะเพราะว่าเสียงปืนดังโถดงนั่แหละยันหมูมันตื่นแล้วทุกคนเลยเขาจะไปหานำยิงก็คือบริเได้ยิงแล้วหนมัน,นจ่อยละมาเบิ่งทีมงาน,น,น,นทุกอนเพราะว่าเฮาบริยิ็งชัดน้อยน,นะทุกคนอออยิงแตหมูนนทุกคน ดคือสียงหมูฮะ,ะทุกคนเอ้าทุกคนทีมงานน่ามากอะพาดเอ็ดได้ได้นกนกเจ้าดงตัวนึงทุกคนเลยเนี้ยนกขอกัเห็ดเงินเบาดอนกงนได้นกข้อทุกคนเลยบ,นบน๊อบบอลได้นกข้อแล้วก็เฮต,ตา้าบ้ามันมานมานะอ่ะทีมงานเ่า,าก,กับมาสองสามคนแล้วทุกคน Phan nhai cả mà này. Nó đẻ nha. Bỏ để hỏi, hỏi cả hỏi phan mua cả chắc. Tay nữa đây, ừ. nào? đây để có lặng, nằm hộ, có bỏ hết. Ừ. Phở như bà à. Khơi vào đây nhưng tụm mà này coi cái hộ lăng đoàn mù vô. lên mà nhìn. Ừ. vào nhưng mù bó Ở, phải phải và ọ hà cho mọi. Và khơi cả đây. เสียงดังดิอันเจ้าซงละดังนะมันเล่าสั่นนั่นแล้วว่ายิ่งยู่จากยิ่งบึงยิ่งบิึงยู่จากบาดไม่ได้ยิ่งอันถือทอมันนี่ยมาเห็นนกปัดไม่ได้ยิ่งนี่กินเบ้อมาแต่ในเลียนมูเอาหมูลายกันบ้าเอาตัวนี้แหละบ่เดี๋ยวบอกไก่เอาหอยแชมพอยงูนี่บ่อยก็หอยงูอ่ะแหละ เอ้าทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ระวังล่อทีมงานเท่ามากครบกับขี้นกท่าทุกคนนกอันผ่านแอปพันไดเนาะนกใหญ่คะทุกคนลูนกเจ้าดงโนน<ก>อ้ยนกอันใบการกับมอนิวมัน,นกับนกผู้หงุดหงุดดังๆก็คืนไหลๆใหญ่ๆ,ญๆนี่คือหงุดหงิดนกอันนี้นบ<อ> Hướng, hong họ hoa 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 bao hoa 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 nhay hoa hoa hoa

โน้นมัดคืนนะก็ล่งด้วยดีกว่าเซ็บก้นโอ้ยตลายด้อันนี้มีกากลางสูงยันลุดลงไปถึงไหมถึงมีฮับประกันมันมีแล้วมันกำลังเข้าแก้แถมแอ๊ะไว้ลยก็บังไห้ยริภัทนามันกินบังไห้น้องว่าจะกูไปเลยรายกบังไห้ทันนี้โอ้มันสิเมื่ออเมษย์อะ ยิ้มเมอแรบ้อือม่อยิเมือ้มเ่อเลยเบนยอนพานนี่ไเป็นยังตู้ยเขาก็นกหนุนหแม่แบบแม่นะพี่ขนาดแล้วตัวยิ่งเมื่อมาขึ้นเลยใช่ไหมงูใหญ่หน่ห้อยจำห้อยงัวเออเออแต่พ่ออะไรมีแต่ห้อยง่วนี่เต็มเลยก็เหมือนละทานก่อนตาเรือใจอย่างวะตัวกันมานี่ เอาเลยมาเพืนเดียวมนสิับเลยเออครับันเลยครับกระพาบันเลับตะพันอันนี้ตะพันไนเลยจะกลับนะเขดีเดีเลยแหละครับล้วหอแหละพ่พอพอหมูอย่างเธอเลยมด้ยินเออนน่มันมดนะตับดิกปืนนะใช่หรบอเล่าดิฟตัดจริงนะปืนพ่ออยู่ไอ้นิวกับพ่อตะบอนกัพอเานี่ก็ ไปก็คอยความค่อยท่าค่อยทางไปไหมควาเอาดุงนี่ลัดเอาลงเลยดุงนี่เอาไปใกล้เติบองเลยนั่งมาไปบ่เออกินเขาแล้วนี่สิกลับกลับบ่อนบ่เออบ่อนกลับกลับเลยเอออ่ะสงสัยกินเนี้ห้องโต๊ะวัดอาชีพอาชัยยิ่งชัดไงก่อนหนึ่งเอออยางยิ่งชัดไงตอนนั้นยิ่งชัดไงว่ายนี่ยิ่งของเขาเนาะไม่ได้ ก็ท oh, ุ่มมันคักเลยไหนะมันบอมเลยเนี้ยกินแต่ตัวนี้แล้วก็ก็ลายแล้วตัวนี้เนาะเปียนกานน้ำอยู่ข้างในเพราะแต่ว่าอันนั้นกระหอกนี้ชัางเกศเห้นอยู่ในมาชนนี่่งกศเขา้นับคูกระหอกยุ่ออ้อมก็ก็คนมาให้นี่นี่อ้อมยุ่อขเขา ปอกปอกยังเนาะเออปอกปอกให้มันเดี๋ยวมันบอกเอาอันนี้ไปมันนี่เด้ยิ่งซองมาอัดใช่กรคือแบบนั่นแหละเปิดกล่องอลไรก็แลนกับไปเก็บหน่อยทุกคนไปแล้วเปิดเก่าข้ามันดีดหอมนาะนลังหลักหิ่วหัวมันไหมอืมยังกระโตยังไม่ถือมันก็มาแห้งยิ่งระโตมันะ

เมื่อนาครบตันกเมื่อนี้ก็อาศัยรุ่นทนกนะนกก็ได้คลิปนึงนะต่อนกก็นี่ต่อนกอีกเราสร้างะไยังต่อนกอยู่ทุกคนชนปะเทดแากแบบถ้ากันขึ้นทางไม้ลดแบบนะดีกว่าอ๋อเมันจัจอดปะ ย่างเลยต้หงบ้บัไก่เออเออได้กินสีมือบัไก่ต้มแซ่บบ่เนาะออ๋แซ่บเป็นยังไงแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่ว่ามืดเฉื่ออยู่บ่เฉื่อบัไก่กันมืดแล้วว่าแซ่บเออกันมืดล้วแซ่บเนาะหน้าก็ต้มบัวลายหน้าก็บยุบบกมันจะไปใช้กูละยุบช่องยุบเบิดหละแซ่บไม่แซ่บเป็สิกินเบบนี้ละมันเป็นนั่นเลยเอาทุกคนในเกือบห้ากว่นึ่งเข้าเืิร์มไปแล้วทุกคนนะเพราะว่าเข้าห้อยย่างบัวลายภายในเนาะ หาสิกินอิ่มๆแล้วก็สิกลับบ้านเลยทุกคนเปีนกเมื่อเาลูกใครกินแถวไหนบ้างลูกเมี่ยอยู่เพื่อนมาต้องซนของเขานี่อย่ที่บ้านกินขี้แตางมันนัหนนั้นบอก่าใกลเออใครเนาะตัววัดเขาอยู่ไก่เนาะใครกับพัง คักอริชิ้ขขาวคักว้าวมาสายสีบด้มือเลียวอี่ปืนเดียวเฮ็ดก็ได้แล้วบอบไ้เลบ่านจกกะบปเห็นบบนั่งน um well oh, ังได้ทั้งกระหอกกระแตนกขอนกหัวควานอียงกระเถึกอยู่ดิ ลกเจ้าดงลกเจ้าบัตรเชียซะซองคาอันนะครับมะม่วงซองคาสนเก่ายังเหลือซองคาเก่าวัดสนามพ่อแต่สมสัตซองขานกนกพ่อครับนกเจ้าดงเพ่อใช่ไหมกาจิบิเขาลกาจิ้กลับบ้านจับเพื่อนมันโอเป็นตาอยู่แล้วมันเงียบเหมือนชื่อเป็นเมื่อทีก่มีใจมันตื่นฮาเวิร์ดแล้วเราไกลกับโบเขาเมื่อเช้ามเขาเอิญนมาหอกไปละ เป็นได้เจ้าบวไปลัดไก่บวทันนะครับลูกก่อนลูกน,นี้เราบ,บุญของเราแล้วมันก็นตืน่นงันพอไปต่อล้ำเข้ามาตีปีใส่บึมบึมบึมบคิดว่าได้กำขาแน่นอนเลยเขาดึงคี่จะมันตื่นมัวสมอยคิดไปเลยกำกำตะวันนี่พุ่งยูฮันมึนไงให้เหรอ,อ ท่านทองสานะเอาปืนลูกซ้ำมากับบุรันครับเคนขุดคนเยเนาะลูกซ้ำไบ่ม่โม่ม่อะไรเกือบมูหนึงละตรงเลยร้านจะมาละทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่ม้วก็ทีมงานเราจะได้เก็บเครื่องอุปกรณ์กระเป๋าสัมภาระเดินทางกลับบ้านนะทุกคนนะ กับเพื่อนก่อนได้บนันทึกได้่ะสำหรับคลิปนี้ก็บบัโบโคชอุปถัมภ์ทุกคนนะขอขอบคุณใจขอขอบพระคุณพี่น้องที่มาบูรณาบุญขอบคุพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนสบายดี